ทำไมเธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน ทำไมเธอต้องหวานทุกคำที่เอ่ยวาจา ทำไมเธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตา ฉันจะบ้า อยู่แล้ว เหมือนเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อน รู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้ง โปรดเธอนะขอวอน หยุดน่ารักได้ไหมใจ ฉันกำลังละลายโว้โว้โว้
ค่ะค่ะ
อุ้ยพี่คนดังจริงอ่ะ
คนหน้าตาอย่างฉันนั้นมันต้องเจียมหัวใจ
คนดังเหรอ
เก็บอาการเอาไว้แม้ใจจะสั่น
ใช่คนดัง อุ้ยจริงค่ะดีค่ะ
อยากจะให้
อุ้ย
พี่ตัว
นางฟ้า
ดีใจที่คน
จริงไหม
นั้นดู
ดัง
มาสักตัวก็ไม่กล้าเอ่ย
พี่ตัวจริงไหมคะ
ออกไป เหมือนจะมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อน รู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน
พี่ตัวจริงไหมคะ
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ
พี่ ก๊อปพี่มอนมาค่ะ
มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน
อ๋อ
อยากบอกเธอสักครั้ง
อะไรอะ พี่ก๊อปพี่
โปรดเธอนะขอ
เอ้ยพี่
วอน หยุดน่ารักได้ไหมใจ
ไม่เชื่อ
ฉันกำลังละลายโอ้โอ้
ก็จะ
พี่
อุ้ย
พี่ต้องเอาชื่อติ๊กตอกพี่มาส่องดูซิว่าใช่ตัวจริงหรือ
เอาไงกันดีล่ะหัวใจเอาไงกันดีล่ะกับความรักเธอทำให้ใจมันต้องคิดหนักแพ้
เฮ้ยว่าพี่ไปก๊อปพี่มอนมาจริงหรือเปล่า
อุ้ยคือแบบ
เต็มเต็มพูดตรงๆ
พี่เหมือนมากเลย
ใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอพอเจอจริงๆได้แต่ยืนงงให้ทำยังไงใจ
พี่ต้องเอาชื่อติ๊กตอกมาหนูจะดูว่าพี่จะก๊อปมาจริงหรือเปล่า
แอนมาเตอร์
มันถึงปลงตรง
ลองไปส่งไอดีดูสิหมา
รัก ฉัน
พี่รับแป๊บนึง
แพ้ทางคนอย่างเธอ
สวย
เดี๋ยวไปค้นหาแล้ว
มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน
กลัวหลุดอ่ะพี่หนูกลัวหลุดอ่ะ
ว่าจริง
อยากบอกเธอสักครั้ง
ตักเลย
โปรดเธอนะขอวอน
ยัง
หยุดน่า
พี่
เด็กจับเลย
รักได้ไหมใจฉันกำลังละลาย
เนี่ยเดี๋ยวมันหลุด เดี๋ยวค่อยดู
พี่กับ
โอ้
ไหม
จริงปะเนี่ย
เอาไงกันดีล่ะหัวใจเอาไงกันดีล่ะ
ไม่ไปส่องดีไม่ไปส่องดี
ได้เลยเดี๋ยวแคปมาให้แป๊บนึงเดี๋ยว
กับความรัก เธอทำให้ใจมันต้องคิดหนักแพ้เต็มเต็มพูดตรงๆ
วิพี่มดจังน่ารักอ่ะไม่หยิ่งด้วย
ใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอ พอเจอจริงๆได้แค่ยืนงงให้ทำยังไงใจมันถึงปลงรงรักเธอจริงๆ
อุ๊ยพี่น่ารักมาก พี่ม่อนจังมีแฟนหรือยัง มาจีบพี่ม่อนละ หยอกหยอก
ระรัว อยากจะให้นางฟ้าเอ็นดูมาว่าสักตัวก็ไม่กล้าเอ่ย
ชอบยัน ตอกเลยพี่ไม่เชื่อ พี่กำลังหาใจคนในโซน
แล้วก็เจอพี่ม่อนจังทุกคน
ออกไป
แบบ
ดังเลย
เหมือนจะมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อน
จริงเนี่ย ฮะ
รู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน
เฮ้ยแต่จริง FC
ฉัน
คนนะ
แพ้ทางคนอย่างเธอ
ใจคน ตบอยู่ฮ่าฮ่าฮ่า
มันเหงาก็เพ้อไม่กินไม่นอน
พี่พี่ พี่อยากอยาก ลมลมลมในใจหนูได้ไหมอ่ะ
อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอน
โอเคพี่อนุญาตนะ
พี่อย่าลง
ให้ใจฉันกำลังละลายโอ้โอ้
นะ
โอเคได้เฮ้ยใจ
พี่มาเล่นด้วยโอเคครับ
เอาไงกันดีล่ะกับหัวใจ เอาไงกันดีล่ะกับความ